รู้ไหมคะว่าการที่เรามีที่ดินเป็นของตัวเองจะต้องเสียภาษีด้วยนะคะ ซึ่งภาษีที่ว่านั้นก็คือภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนั่นเองค่ะ ในคลิปนี้ไมค์จะพาทุกคนมาทำความเข้าใจและมาดูวิธีคิดคำนวณกันนะคะ ภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างคือภาษีรายปีที่เก็บและคำนวณจากมูลค่าที่ดินและสิ่งปลูกสร้างที่เราครอบครองนั่นเองค่ะ ซึ่งผู้ที่จะต้องเสียภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างต้องมีเงื่อนไขดังนี้ค่ะ 1. เจ้าของกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์ 2. ผู้ครอบครองหรือทำประโยชน์ในที่ดินนั้น ซึ่งเป็นบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคลก็ได้ค่ะ ถ้าสังเกตดีๆจะพบว่าผู้ที่เข้าเงื่อนไขนี้ เจ้าของที่ดินมีหน้าที่ที่จะต้องเสียภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะคะ โดยไม่สนว่าเป็นบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคลนะคะ ซึ่งภาษีที่ดินนี้จะมีองค์กรปกครองท้องถิ่นเป็นผู้ประเมินและจัดเก็บภาษี อันได้แก่อบต.เทศบาล และสำนักงานเขตนะคะ โดยจะถูกประเมินภาษีและส่งให้กับเจ้าของที่ดินภายในเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปีนะคะ ใครที่ได้รับเอกสารใบนี้ก็อย่าลืมชำระภายในเดือนเมษายนด้วยค่ะสำหรับสูตรคำนวณจะมีดังนี้นะคะ ให้เราเอาราคาประเมิน ลบมูลค่ายกเว้น ได้เท่าไหร่ก็นำมาคูณกับอัตราภาษีนะคะ ก็จะได้เป็นภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างที่เราจะต้องเสียภาษีนั่นเองค่ะ โดยปกติแล้วราคาประเมินจะเป็นราคาประเมินทุนทรัพย์ที่ดิน สิ่งปลูกสร้างหรือคอนโดมิเนียม ที่มีอัตราเท่ากับกรมที่ดินค่ะ มูลค่ายกเว้นจะเป็นมูลค่ายกเว้นที่กฎหมายกำหนดไว้นั่นเองค่ะ ในปัจจุบันมีการยกเว้นให้กับ2อย่างนะคะ คือที่ดินเพื่อการเกษตรและที่ดินเพื่อการอยู่อาศัยนั่นเองค่ะ ส่วนอัตราภาษีจะแตกต่างไปตามประเภทของที่ดินนั่นเองค่ะ และนี่ก็เป็นข้อสรุปแบบง่ายๆเกี่ยวกับภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะคะ คลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรอย่าลืมกดติดตามเพื่อให้เข้าใจเรื่องบัญชีและภาษีกันมากขึ้นนะคะ